อ่าสวัสดีครับไงก็ขอต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่channel ของ GuidanceTeacher Oa นะครับครูอ๋อเป็นครูแนะแนวนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ สอง ที่เราเจอกันแล้วนะครับ หลังจากที่ครูลงคลิปแรกนั่นก็คือคลิปแนะนำวิธีการลงทะเบียนขอรหัสผ่านกยศนะครับ ก็หลังจากที่ครูลงคลิปไปแล้วก็มีทั้ง ทั้งคนที่มาถามครูในคอมเมนต์ของ YouTube หรือส่งมาข้อความในหน้าแฟนเพจครู หรือใน inbox ของครูก็มาถามว่าครูครับครูขาหนูเกิดปัญหาอย่างนี้เนี่ย หนูจะแก้ยังไง อ่ะเดี๋ยววันเนี้ยครูจะบอกวิธีแก้ปัญหาละกัน โดยปัญหาหลักๆที่ครูเจอมาก็มี สอง แบบคือ หนึ่ง เป็นปัญหาที่นักเรียนเนี่ยเป็นคนที่เคยขอรหัสผ่านไปแล้วเมื่อปีที่แล้ว แล้วยังไม่รับการกู้ ก็คือคนที่มีรหัสผ่าน แต่ยังแต่ยังไม่รับการคัดเลือกเป็นผู้กู้ ซึ่งพอปีนี้เนี่ยนักเรียนอาจจะจำจำอะไรล่ะจำรหัสผ่านไม่ได้ ถามว่าต้องทำยังไง คือต้องเข้าไป reset reset เพื่อขอรหัสผ่านใหม่ อย่างที่ครูเคยบอกในคลิปที่แล้ว เพียงแต่ว่าพอมาถึงอันนี้เนี่ย เราจะแบบว่าอะไรพอทำแล้วเนี่ย ระบบมันไม่ให้รหัสผ่านเรามา วิธีแก้ไขง่ายๆเลย เดี๋ยวครูจะบอกกันมีอยู่ สอง หรือ สาม วิธี วิธีแรกนะครับคือ หนึ่ง โทรหากยศเอาละนักเรียนสงสัยแล้ว โทรหากยศโทรหาที่เบอร์อะไร พร้อมกันหรือยังเดี๋ยวดูเบอร์กยศแล้วกันเบอร์เบอร์ของกยศก็คือ เบอร์อ่ะเห็นหน้าจอไหมเดี๋ยวครูขยายอีกหน่อยนึง อันนี้จะเล็กไป เบอร์กยศก็คือนะครับโทรที่คอโทรศัพท์ไปที่ call center ของกยศคือ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ แปด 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 เราเป็นว่าเรามาลองโทรดีกว่าว่า call center ของกยศเนี่ยเป็นยังไงบ้าง และเราต้องกดไปที่เบอร์อะไร ยังไง เพราะมันมีการโอนภายในเป็นระบบอัตโนมัตินะครับอ่ะพร้อมยังเดี๋ยวครูกดโทรศัพท์เห็นโทรศัพท์ครูไหมเดี๋ยวครูกดพร้อมกันนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ แปด แปด แปด
กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา สวัสดีค่ะ ประกาศพิเศษสำหรับรุ่นพี่กยศชำระหนี้ปิดบัญชีเพื่อรุ่นน้องวันนี้ ลดเบี้ยปรับทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รีบๆหน่อยนะคะ โครงการพิเศษแบบนี้มีถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้เท่านั้น ติดต่อขอทราบรายละเอียดเพิ่มเติม และขอรับสิทธิ์ได้ที่ กยศ Call Center น้องๆ รอโอกาสอยู่นะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กยศ Call Center ขยายระยะเวลาการให้บริการ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เปิดบริการตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบ ถึง ยี่สิบนาฬิกา ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ วันเสาร์และอาทิตย์ค่ะ ท่านสามารถชำระคืนเงินกู้ได้โดย แจ้งเลขบัตรประชาชนของผู้กู้ จำนวนเงินที่ต้องการชำระ หากไม่ทราบยอดที่ต้องชำระ ท่านสามารถสอบถามได้ที่เคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาค่ะ กรุณากดหมายเลขภายในที่ท่านทราบ
อ้าว มาถึงบอกให้กดไม่ทราบแล้วจะรู้ไหมเนี่ย อ่ารอก่อน
ต้องการรับฟังวิธีการตรวจสอบยอดหนี้ด้วยตัวเองและวิธีการชำระหนี้ กดหนึ่ง ต้องการรับฟังปัญหาการบันทึกข้อมูลในแบบคำขอกู้ยืมและผู้กู้ลืมรหัสผ่าน หรือระบบแจ้งการพิสูจน์ตัวตนไม่ถูกต้อง กดสอง ต้องการรับฟังการฟ้องร้องดำเนินคดี กดสาม ต้องการรับฟังการโอนเงินค่าครองชีพ กดสี่ ต้องการรับฟังรายละเอียดการกู้ยืมเงิน กดห้า ต้องการรับฟังหลักเกณฑ์การขอผ่อนผันการชำระหนี้ กดหก ต้องการรับฟังขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงข้อมูลส่วนตัว กดเจ็ด ต้องการฟังซ้ำ กดเครื่องหมายดอกจัน ต้องการกลับเมนูหลัก กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ติดต่อกยศ คอลเซ็นเตอร์ กรุณากดเก้า หรือกดศูนย์เพื่อติดต่อโอเปอเรเตอร์ ขอบคุณค่ะ
อ่าหลังจากที่เราฟังแล้วนะครับ เบอร์เบอร์เนี่ยเราโทรไปเสร็จสักพักหนึ่งเราต้องรอ รอเสร็จ จะมีบอกว่าให้เรากดเบอร์อะไรถึงเบอร์อะไร ถ้าในนี้เราไม่แน่ใจ ให้เรากดไปที่สองเบอร์ เบอร์แรกที่เรากดก็คือเบอร์เก้าถ้าเบอร์เก้าเนี่ยมันจะไปถึงกยศ call center ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่รับสายเรา แต่อาจจะรอนานหน่อย อืม เบอร์ที่สองคือเลขศูนย์ก็เหมือนกันเหมือนกับโทรไปหากยศ call center ต้องรอนานหน่อย แล้วเราก็ต้องบอกว่าเรามีปัญหาอย่างนี้อย่างนี้นะ เขาจะได้โอนสายไปให้ถูก ถ้าเขารับสายเราแล้วนะ ต่อไปช่องทางที่สอง ก็คือเราส่งอีเมลไปที่ info at studentloan dot or dot th แล้วก็พิมพ์ข้อมูลของเราไปให้หมด เพื่อให้เขาตอบกลับมาว่าเขาแก้ปัญหาให้เรายังไง อันนี้คือเรื่องแรกของกยศนะครับ วิธีแก้ปัญหาติดต่อกยศ เดี๋ยวคุณจะขึ้นตัวล่างให้ว่าที่เบอร์อะไรกดอะไรบ้างนะครับ ส่วนต่อไปนี่คือการติดต่อง่ายสุดแล้วที่เร็วที่สุด ก็คือหนึ่งโทรเบอร์โทรเบอร์ call center กับสองส่งอีเมลนะครับ อีกปัญหาหนึ่งของคนที่สมัครกยศ นั่นก็คือเวลาเราลงทะเบียนเนี่ย ลงทะเบียนนะครับ แล้วพอเราถึงหน้าที่จะต้องกดเพื่ออะไร กดเพื่อเลือกเลือกโรงเรียนเนี่ย บางคนกดไม่ได้ หรือทำไมเราทำไป หน้ามันเด้งกลับมาหน้าเดิม เคยเป็นใช่ไหม วิธีแก้นะครับ ง่ายๆเลย สมมุติครูเข้านี่ก่อน หน้านักเรียนนักศึกษา เสร็จปุ๊บครูกดตรงนี้ แล้วแล้วเอิญว่าพอกรอกไปกรอกมาเข้าไปเข้ามาพอเราทำไป อ้าว อยู่ๆมันเด้งมาเอง วิธีแก้ปัญหานะครับ นักเรียนเลือกเลือกที่เมนู Tools เห็นครับ T O O L S True คลิกหนึ่งที ให้เลื่อนมาอะไรเนี่ย Compatibility View Setting ให้เราคลิกทีหนึ่ง มันจะเด้งหน้า Pop up นี้ขึ้นมา ตรงนี้ก็เป็นขึ้นมา student long dot or dot th ให้เรากด add ไป หลังจากนั้น เราก็ติ๊กสอง สองตัวตรงนี้ครับ ถ้าเครื่องใครติ๊กแล้วไม่เป็นไร จากนั้นกด close แล้ว refresh หน้าใหม่แล้วลองทำดู มันก็จะทำได้นะครับ ปัญหานี้แก้อย่างนี้นะครับ ก็ไงล่ะ ถ้าชอบ ถ้าชอบก็ช่วย ถ้าถ้าคิดว่า channel นี้เนี่ยมียังไงล่ะ พูดไม่ค่อยถูกด้วยสิ อ่ะถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์ไป กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูด้วย หรือไม่ก็กดในแฟนเพจ Facebook ครูก็ได้นะครับ หรือมีอะไรก็ติดต่อมา ไอ ดี ครูก็มีเหมือนกันหมด มีทั้งหน้าแฟนเพจ Facebook ส่วนตัว ไอ ดี Line หรือไม่ก็ไปคอมเมนต์ใน YouTube ก็ได้นะครับ ยังไงครูขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็เหมือนเดิมอย่างที่ครูบอกไปนะครับ ติดต่อได้ทุกเวลา ขอบคุณ